นี้หน่อยครับเชิญครับ
Uh, look, I, I think first of all, it's a very difficult place to come to.
ครับก็เป็นอีกที่ที่หนึ่งนะครับที่ยากนะครับที่จะมาเยือนนะครับ
Uh, they're a, a team that uh, show a lot of spirit.
นะครับเป็นทีมที่มีสปิริตที่ดีนะครับ
The pitch is very difficult to play on.
แล้วก็สนามเนี่ยก็ยากด้วยเล่นยากนะครับ
And uh, they have some good attacking players.
นะครับตัวรุกเขาก็ดีนะครับนครราชสีมา
In, in saying that, I, I think we controlled a lot of the game, a lot of the game.
นะครับที่ บอกไปเพราะว่าเราอ่ะค่อนข้างที่จะครองเกมได้มากกว่านะครับ
We defended very well one-on-one against their attacking players.
นะเรารับได้ดีนะครับจังหวะหนึ่งหนึ่งกับตัวรุกเขาเราก็ทำได้ดีนะครับ
We stopped a lot of their transition moments, which is their strength.
นะเราหยุด จังหวะ transition เขาได้เยอะเลยนะครับซึ่งเป็นจุดแข็งของโคราชด้วยนะครับ
And uh, overall, we, we created many, many chances.
โดยรวมแล้วเราก็สร้างโอกาสได้เยอะนะครับวันนี้
Probably tonight we had uh, that many chances that we could win two games.
นะครับคืนนี้โอกาสเราเยอะมากพอที่จะชนะสองเกมได้เลยนะ ครับถ้าเปรียบเทียบนะครับ
But at, at the end, we have to accept a zero zero result.
นะแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับผลนะครับมันเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ
And we fight for another day next, uh, our next game.
นะเราก็ต้องสู้ต่อไปในเกมต่อไปนะครับ
เจอนักเตะบาดเจ็บหลายคนเลยครับวันนี้เขากังวลอะไรไหม
Um, those injuries are part of the game.
ก็อาการบาดเจ็บก็เป็นเรื่องปกติของเกม Football นะครับ
You get injured in training and you can get injured at a game.
ซ้อมเจ็บได้นะครับในเกมก็เจ็บได้ครับ
พอพอจะอัปเดตอาการบาดเจ็บของเจนรบล่าสุดได้ไหมครับ
Uh, he's gone to the hospital, so
ตอนนี้ไปโรงพยาบาลอยู่นะครับ
uh, he will have some scans on his ankle.
เดี๋ยวต้องไปสแกนนะครับสแกนที่ข้อ
And let's see what happens. We, we hope we hope it's all okay, but I think it's uh, quite a serious injury.
แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันหวังว่าจะไม่เป็นไรนะครับแต่ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
But we'll see once he gets to the hospital and has the scans.
เดี๋ยวต้องรอดูว่าผลสแกนออกมาเป็นไงครับ
แล้วเขามีวิธีรับรับมือตรงนี้ไงบ้างเทคนิคเพราะว่าเดี๋ยวพอนักเตะเจ็บแล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรแกรมถี่เลยช่วงนี้เดี๋ยวมีสุดสัปดาห์แล้วก็กลางสัปดาห์หน้าอีกเขาจะจัดการตรงนี้ยังไง
Yeah, but uh, we handled that exactly in the last month, exactly the same way. So um, we play the games, we recover, we have to travel, and we prepare for the next game like we have for the last uh, month in October.
ครับก็เหมือนที่เคยทำมานะครับเดือนที่แล้วก็พอกันนะครับมีนักเตะที่บาดเจ็บบ้างมีอะไรบ้างมีการเดินทางมีแมตช์ที่ที่ถี่เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนที่เคยทำมาก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับเพราะว่ามันก็คล้ายๆกันเดือนตุลากับเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
ครับผม
Right, thank you.
ครับขอบคุณครับ
Well.